อเมริกา
รัฐไหนฮะ
เมื่อเช้านี้เจอทูตอเมริกาเขาบอกเขาแย่เลยตรงนี้น่วมเลยนะ มาบ้านเรานี่ดูแลดีอยู่แล้วเราว่าไปทำอะไรอยู่นั่นลูก เออใช่
สวัสดีครับท่านผู้ชมพัชระพุนเจริญภักดี ลุงเอกบางโฉลงนะครับต่อต้านคนโกงคงคนทำร้ายสถาบันนะครับ กับเรียนท่านผู้ชมและน้องๆมาตลอดว่า พระมหากษัตริย์ เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองนะฮะ กรุงสุโขทัยธานี กรุงศรีอยุธยาเราเสียเมืองพระนเรศวรก็ กอบกู้อิสรภาพนะฮะมาก็พระเจ้ากรุงธนบุรีก็สถาปนากรุงธนบุรีนะฮะ แล้วก็ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสถาปนา กรุงรัตนโกสินทร์และกฎหมายตาสามดวงเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องพูดให้บ่อยๆพูดให้ลูกหลาน ได้รู้นะฮะ ผมหกสิบฝ่าแล้วจะต้องเข้มแข็งจะต้องไม่ท้อถอยจะต้องต่อสู้ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย จะไม่ตัด ช่องน้อยแต่พอตัวไปพุทโธแล้วบรรลุสัต บรรลุอรหันต์คือบุญยังไม่ถึงแต่ก็ก็ยังไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ถือศีลห้าไม่มุสาวาทนะฮะ ไม่ไม่มุสาวาทไม่ประพฤติตนเป็นแมงดา หากินบนหลังผู้หญิงหรือเป็นแมงดา ทางการเมืองนะฮะ อันนี้แหละสำคัญเกิดเป็นคนหนึ่งต้องมีความกตัญญูกตัญญูตาต่อแผ่นดิน มี เสียชีพอย่าเสียสัตว์นะฮะ ใครที่เรียนลูกเสือมาเนี่ยก็ต้อง คำฝันลูกเสือเสียชีพอย่าเสียสัตว์ กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องก็ต้องมาอธิบายว่า ลูกเสือคืออะไรคณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติซึ่งเพิ่งประกาศในราชกิจจา ครับต้องทำหน้าที่นะฮะ สมัยก่อนผมคิดถึงดรนิยมปุราคำ สำนักงานสถิติแห่งชาติเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ยังมีอยู่นะฮะหรือ การกระทรวงไหนก็ไม่รู้นะฮะ ก็รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเวลาที่เหลืออยู่ก็เร่งรัดหน่อยนะฮะกระทรวง ศึกษากระทรวงอว คือเป็นหน้าที่ที่จะต้อง ดึงเด็กเด็กเขาไม่รู้จะต้องดึงเข้ามาทำความเข้าใจกับเขาสร้างความเข้าใจนะฮะวันนี้เด็กถูกล้างสมองโดย เครือข่ายคนไม่ดีภายใต้ อุ้งเท้าของ ลุงแซมหรืออเมริกาเพราะว่าถ้า คนรุ่นผมถ้าศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยจากสงครามเวียดนามเนี่ยแล้วก็ไทยก็ขับไล่อเมริกาไป ขับไล่อเมริกาจนอเมริกาถอนฐานทัพออกจากประเทศไทยไปมันก็ผูกโกรธโกรธแค้นเพราะว่า จังหวัดอุดรธานีเนี่ย ก็ดีคือเกาะคาลำสูน ลำปาง อเมริกาเคยใช้ประโยชน์แล้วเขาก็ไม่ได้ละความพยายามนะครับผ่านจาก ผ่านจากเครือข่ายคนไม่ดีผมจะใช้คำพูดไงผ่านจาก กวนการเมืองชั่วพูดกันตรงๆดีกว่าที่ ไม่หวังดีต่อประเทศนะฮะเพราะว่าประเทศไทยพระมหากษัตริย์มีทรงเป็นพระมุขนะฮะ ประเทศไทยมีการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระมุข คือจุดแข็งของไทยเพราะว่าเมื่อท่าน เป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์ที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวการเมืองนะครับมหากษัตริย์และพระมงวงศ์เนี่ย แต่อเมริกาก็ดีพยายามไป ใส่สีตีไข่ บอกไอ้กวนการเมืองกลุ่มการเมืองที่ไม่ดีนะฮะ คนพวกนี้ไม่มีประสบการณ์ใช้วาทกรรมเขาเรียกโกหกคำโต โกหกคำโตนะฮะบ้านมีกฎบ้างเมืองมีกฎเมืองบริษัท มีข้อบังคับของบริษัท มี จุดประสงค์วัตถุประสงค์ของบริษัทพรรคการเมืองมีข้อบังคับพรรคการเมืองครับ คณะกรรมการเลือกตั้งก็ปฏิบัติตามกฎหมายเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่วินิจฉัย ซึ่งปีนี้มันก็เหมือนกับปีหกสิบสองรัฐธรรมนูญเดียวกันแต่ว่าปีหกสิบสอง ทุกคนรอได้แต่ปีนี้จะเป็นจะตายปีหกสิบหกนะจะเป็นจะตายครับไม่รอให้ กกต.ทำงานพิจารณาคำร้องไม่รอให้ศาลตัดสิน แล้วก็มีไอ้ ต่างชาติโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยเข้ามาเสือกแสลน นะฮะอย่างนั้นนอกจากนั้นยังมีแมงดาการเมือง แมงดาการเมืองแมงดาอาชีพ มันมันแย่จริงเป็นยุคที่คนไม่ดีเข้ามาเสนอหน้าทางการเมืองนะ แล้วพวกเราก็หลงไปในกลเกมของ คนไม่ดีเหล่านี้นะ แต่ก็ไม่สายครับตั้งหลักกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวกับผมเชื่อว่าข้าราชการทุกท่านมี พลานุภาพมากนะมีพลานุภาพมากเพราะว่า อาจารย์ยักษ์เนี่ยวิวัฒน์สังกับเคยเล่าให้ผมฟังว่า ท่านรู้เรื่องกับ ข้าราชการในกระทรวง เกษตรดีนะ ก็ไม่รู้แล้วแต่พี่ๆแต่ว่าตอนนี้กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องกับทั้งฝ่ายความมั่นคงด้วยนะครับ ต้อง วิเคราะห์นะต้องคิดคิด วอ วิเคราะห์แยกแยะครับ มัน มันพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะแต่ว่าก็ต้องต้องสู้อย่าถอยอย่าถอยอย่าท้อคิดวิธีฮะยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีมีอยู่แล้วหายุทธการหายุทธวิธีทำยังไง ให้เด็ก มีคุณภาพไม่ปัสสาวะเยี่ยวหรือนั่งเยี่ยวอะไรอย่างนี้นะฮะอุจจาระ ปัสสาวะก็เข้าไปในห้องสุขา จะเป็นนักนักการเมืองดีก็มีคุณธรรมศีลธรรมนะฮะไม่ใช่ ต่ำตมนะฮะ ผมขยะแขยงนะบางทีพูดพูดถึงเรื่อง คนไม่ดีนี่มัน จิตใจมันสลดหดหู่แต่อย่างว่านะฮะมัน เป็นภัยร้าย ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อกี้ผมก็คุยกับ พี่น้องที่มาจะเป็นเยี่ยมพี่น้องที่มาจากปีนังโดยเฉพาะปีนังเนี่ยเขาเป็น เป็นชาวสยาม เขายังมีความรักความผูกพัน ความห่วงใยประเทศไทยยังพูดภาษาไทยอยู่แล้วก็เห็นสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเขาก็ เจ็บปวดเพราะเราห้าเราเสียแดนไปนะฮะ แต่วันนี้มันมันมาแล้วมาให้เราเห็นเลย นักการเมืองกวนไม่ดีนักการเมืองโกหกตอแหลพ่อมดการเมืองแม่มด การเมือง เพียงเพื่อ จะเอาประเทศไทยเป็นอาณานิคมให้ จงได้ และก็มีกลุ่มการเมืองชั่วไปสู้ฮก อุ้งเท้าอเมริกา คือวันนี้ต้องพูดความจริงว่า อเมริกาเข้ามา แทรกไทยแทรกแซงไทยเห็นได้ชัดเพราะ เรื่องไอทีเขาเหนือกว่าเรา สองกวนการเมืองเราไม่ต่ำกว่าคนสองกวนก็ใช้ล็อบบี้ยิสต์ต่างชาติ ในการวางแผนนะฮะ การวางแผนเพราะประเทศไทยเราผูกติดกับอเมริกามานานเพราะนั้นเนี่ย เขา ไม่ใช่นั่นนะเขาจ้องจะเขมือบไทยมานานแล้วเขาไม่เคยหยุดนะฮะหลังจากถอนฐานทัพออกไปแล้วเนี่ยเขาก็ หมายมั่นปั้นมือที่จะขย่ำไทยให้ ให้จงได้ เพียงแต่ว่าการดำเนินนโยบายของลุงตู่เนี่ยสานสัมพันธ์ซาอุสำเร็จเนี่ย จากนโยบายความเป็นกลางทางการเมืองแล้วก็ซาอุก็มีกษัตริย์เหมือนประเทศไทยนะฮะ เขาถึงสานสัมพันธ์กับเราแล้วนำไปสู่การค้าการขาย มากมายเนี่ยจากสานสัมพันธ์ซาอุของ นายกลุงตู่คนนี้แต่วันนี้เนี่ยคนไม่ดี กวนการเมืองบางกลุ่มบางหมู่บางเหล่า ก็เข้ามาชำเราความคิดของเด็กซะแล้วนะ เอาเด็กในสมองเขาใส่เอาสิ่งที่ไม่ไป แต้มสีไปใส่ไปใส่ไป ไปล้างสมองเขานะครับเราจะต้องหาวิธี ใช้วิธีอะไรนะ บำบัดสมองเด็กๆน้องๆดีท็อกสมองนะครับต้องใช้ กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอวฝ่ายความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องหาวิธีดีท็อกสมอง เยาวชนให้ เรียนจบปริญญาตรีมีงานทำมีความกตัญญูต่อพ่อแม่นะฮะ สอง การที่มีหลักสูตร ลูกเสือเนตรนารีก็ดีมีค่ายลูกเสือวชิราวุธก็ดี มีคณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติมีกองการลูกเสือสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาครับ รัฐมนตรีอธิบดีผอ.กองที่เกี่ยวข้องต้องออกมาพูดแล้วนะฮะ ต้องออกมาพูดแล้วมาอธิบายแล้ว ว่าลูกเสือ ก็ดีเนตรนารีมีผลดีต่อการปรับพฤติกรรมในการ อยู่ร่วมเป็นหมู่คณะยังไงตอนฮะเด็กๆผมก็ไปเข้าค่ายลูกเสือในอยู่ร่วมกิจกรรม มันทำให้เรารู้ในในการอยู่สังคมอย่างมีคุณภาพนะครับแต่วันนี้เนี่ย คนไม่ดีก็จะให้เด็ก ทำในสิ่งที่ผิดทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วยนะฮะ ผิดศีลธรรมผิดกฎหมาย ละเมิดเบื้องสูงครับอันนี้คือเขา ตั้งใจ เจตนาวางแผน แล้วก็ ร่วมมือระหว่างต่างชาติกับ นักการเมืองไม่ดี บางกลุ่มสองกลุ่มนะ แต่วันนี้คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศก็ต้องตั้งหลักแล้ว ต้องตั้งหลักแล้วนักการเมืองสอบตกกลับไปดูแลเขตของตัวเองนะครับ กลับไปดูแลเขตของตัวเองทำเศรษฐกิจตัวเองให้ดีก่อนนะ เราต้องช่วยกันประเทศไทย ไม่ใช่ของใครของพวกเรา ลูกหลานเราคือ อนาคตครับ วันนี้เขาทำลายเด็กก่อนทำลายเด็กปุ๊บอนาคตของชาติอ่อนแอ ประเทศชาติก็จะอ่อนแอ ไปในที่สุดนะฮะ เด็ก ไม่มีเหตุมีผลซะแล้วไปสรรเสริญคนโกหกคือสรุปคือคนโกหกให้มันสกปรกโสมมก็ได้ สร้างนิทานสร้างเรื่องน้ำเน่าจากผู้ร้ายกลายเป็นพระเอกก็ได้ แล้วเด็กก็ไปบอกต่อ กับเพื่อนกับฝูง พ่อแม่พี่น้องเพราะกลัวถูกบูลลี่ อันนี้คือ ความหลงผิดนะฮะก็ต้องต้องเมตตาเขานะ มันไม่ได้เกิดจากหัวใจเขาแต่เกิดจากความหลงผิดเกิดจากอเมริกา ก็ดีเกิดจากกลุ่มก๊วนไม่ดีก็ดีเข้าไป ล้างสมอง ทาสีเขาครับ เพราะฉะนั้นคนที่ตื่นก็ต้องเป็นพวกเราด้วยนะฮะพวกเราคนรุ่นผมก็ต้องตื่นจากภวังค์ คนรุ่นหลังผม อาจารย์ประถมมัธยมอาจารย์มหาลัย หน่วยงานความมั่นคงสำนักงานสถิติแห่งชาติ คือสรุปทุกกระทรวงทบวงกรมกระทรวงวัฒนธรรมก็ไปดูเรื่องศีลธรรมสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะฮะ ก็ ต้องช่วยกันนะฮะช่วยกันดึงเยาวชนกลับมา ดึงความรับผิดชอบโจดีกลับมานะฮะอย่างที่ผมบอกนะ ทุกสังคมมีทั้งดีและไม่ดีพอหลวงรอเก้าก็จึงให้ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองพอหลวงรอสิบก็ สืบสาน รักษา ต่อยอดครับ คือ ภัยร้ายที่เราเห็นมันมาแล้วมาแบบ ชัดๆเห็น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 ด้วย เห็นเลยนะฮะตอนนี้เราเห็นแล้วแต่ บางเรื่องผมพูดความจริงไม่ได้เป็นหมิ่นประมาทแต่เห็นเลยฮะ เรื่องอย่างเรื่องอเมริกาพูดความจริงได้เพราะว่าเขาจะถอนทหารออกไป แล้วดูคำพูดคำจาวิธีการเขาเข้ามาแทรกแซงขึ้นมาสนับสนุนเด็ก ผมรู้เห็นการแต่งตั้งการก่อกำเนิดมหาลัยนเรศวรของท่านยิ่งพันธ์นะฮะ ผมไปดูพระพุทธราชอินโดจีนในยุคนั้นก็แถวนั้นนะ แถวพื้นที่ที่ตั้งมอเรศวรว่าจะเป็นมอเรศวรได้เนี่ย ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ทีนี้ คณาจารย์มหาลัยเองก็ต้องมีความสำนึกรักชาติด้วยนะครับ คือวันนี้เนี่ย อาจารย์ก็เหมือนกันทุกสังคมมีทั้งดีและไม่ดีอาจารย์ที่หวังเงินทอนก็เยอะเอาโครงการโน่นนี่นั่นมหาลัยมี ทรัพย์สินเยอะ ผู้บริหารมหาลัยก็เกรงใจศิษย์นะฮะตอนนี้มันกลายเป็น ยักษ์ตื้นติดกึกยักษ์ลึกติดกากพูดไม่ออกบอกไม่ถูกครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องละล้างประโยชน์ในหัวใจนะฮะเอาประเทศชาติเป็นที่ตั้งก่อน พอหลวงรอสิบเนี่ยท่านเสียสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มากมายต่อปวงประชา นะครับ สมัยที่พระองค์พระวรกายแข็งแรงเนี่ยพระองค์ทรงงานหนักติดตามพระหลวงรอเก้าพระพันปีหลวงเนี่ย ทรงงานเพื่อพระสงฆ์นิกร ชาวไทยนะฮะก็เป็น หน้าที่ของผมเริ่มที่ตัวเองจะเริ่มเริ่มให้เร็วที่สุดนะฮะเริ่มให้เร็วที่สุดเลยเริ่ม เริ่มให้เร็วที่สุดแต่วันนี้เนี่ย ก็ต้องมาบอกเล่าบอกต่อพี่น้อง พวกเราต้องช่วยกันนะฮะ ต้องช่วยกัน อย่าปล่อย ภาครัฐ อย่าปล่อยใครคนหนึ่งเลยเพราะว่าสื่อมีทั้งดีและไม่ดีนะฮะแต่เราก็ได้เห็นว่า เวลานี้สื่อส่วนใหญ่อยู่ในมือกวนการเมืองกลุ่มไหนนะฮะ ใครชักใยอยู่ เบื้องหลังนะฮะ สังคม มันเริ่มเห็นชัดๆอันธพาลโลกก็เริ่ม อาละวาดไปทั่วโลกแล้วเพราะนั้นเนี่ย เราต้องจับมือกันให้มั่นนะครับ บอกลูกบอกหลานบอกพี่น้องผมรวมพลังกันนะฮะ ฟิตสุขภาพร่างกายไว้ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทางเลือกสุดท้ายนะฮะถ้าไม่มีทางเลือกก็ต้อง เผชิญหน้าข้าศึกนะฮะ เผชิญหน้าข้าศึกเพราะว่าข้าศึกนี้ ประกาศ ขออนุญาตครับข้าศึกปรากฏตัวเห็นชัดว่าใครเป็นใคร นะฮะ ครับก็ขอย้ำอีกครั้งครับ ถ้าคุณไม่ชั่ว ไม่ต้องกลัวหนึ่งหนึ่งสองครับ ถ้ามึงไม่ชั่ว มึงไม่ต้องกลัวหนึ่งหนึ่งสองครับ พชระ บุญเจริญภักดี ลุงเอกบางโฉลงขอบคุณครับ
Sissy that wow.
Better beware.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ